ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะตอม
มะเหมี่ยวค่ะ
ชื่อออมค่ะ
อธิบายตำแหน่งในออฟฟิศออกมา3คำ
เขียนเขียนเขียน
นักเขียน
content writer
สวยรวยเก่ง
ต้องเป็นธุรกิจส่วนตัวแหละ
เวลามิลเชค
เสนอขาย
เป็นเซลล์หรือเปล่า
เป็นเซลล์แอดมิน
มีอะไรที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาชีพของเรา
เราต้องทำกราฟิกได้ แต่จริงๆแล้วเราเป็นนักเขียน
คิดว่าเราทำงานในโรงแรมมากกว่า
คิดว่าว่างงานค่ะ
ใครที่แบบจี๊ดที่สุดในออฟฟิศของเรา
เพื่อนร่วมงานก็จะมีสาวสองเยอะ ตัวจี๊ดแทบทุกคน
ตัวจี๊ดก็ไม่มีใครนอกจากเรา
หน้าตามีผลกับการทำงานไหม
ว่ามีผลแน่นอน
ไม่ต้องสวยแต่เราดูดีก็พอ
อยากให้เล่าพฤติกรรมแปลกๆของตัวเองในออฟฟิศ
เป็นคนคุยคนเดียวเวลาเขียนงาน
ค่ะ เวลาบอกว่าไม่เข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบโรคจิตเหมือนชอบดูกล้อง
ตอนที่เราทำงานให้ energy ตัวเองเท่าไหร่
70
ประมาณ 80
energy เต็มขนาดนี้มีวิธี boost energy ยังไงบ้าง
เหมือนจะชอบเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันได้พลังงานที่ดีมากกว่า
ของกินดีๆเราก็จะแบบมี
มัน
energy
อยากซาดฟังพลังสวยดื่ม Lady Energy Drink นะคะให้คุณไปต่อได้สุดแบบสวยๆ
ได้
มีโกจิเบอร์รี่ ดื่มง่ายอร่อยด้วย พร้อมไปสุดทุกความเป็นคุณ หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven